เรือ เอ๋ย เรือ นารายณ์ ผ่องพราวพรายเพียงหยาด สวรรค์ พิษ องค์ ทรงสุ บัน เพียงพันพยองลอง ลอย พยอง
เราจะหาวิธีทำไง
วันนี้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 นำชมชมรายการ การถ่ายทอด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน ด้วยกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคนะครับณวัดอรุณราชวรารามซึ่งเราจะเริ่มถ่ายทอดตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาคือเวลานี้เป็นต้นไป จนกระทั่งเสร็จสิ้นพระราชพิธีและเสด็จพระราชดำเนินกลับนะครับ สำหรับผู้ร่วมบรรยายในวันนี้มีผู้แทนจากสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องต่างๆนะครับคือคุณเบญจพรสิริโภคจรจากสถานีวิทยุ โทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 คุณสุนทรีอัธสุขจากช่อง 9 นะครับคุณรัตมณีมณีรัตน์จากช่อง 5 คุณยาดายมกานนท์จากช่อง 3 และคุณนิลาวัลย์พานิชรุ่งเรืองจากช่อง 7 พร้อมด้วยผมธงทองจันทรังสุร่วมเป็นคณะผู้บรรยายในการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับ ดังที่เราท่านได้ทราบกันอยู่แล้วครับปีนี้เป็นปีมหามงคลเฉลิมฉลองวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีนะครับ นอกเหนือจากการเฉลิมฉลองที่เรามีมาตลอดทั้งปีตั้งแต่ปี 2538 และ 2539 ต่อเนื่องกันแล้วนะครับในวันนี้ก็จะเป็นพระราชพิธีสำคัญอีกวาระหนึ่งซึ่งกำหนดรายการนั้นก็จะมีการเสด็จพระราชดำเนินด้วยกระบวนพยุหยาตราชลมารคจากท่าวาสุกรีที่ริมถนนสามเสน โดยกระบวนเรือตามราชประเพณีนะครับภาพที่เห็นอยู่นี้คือเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณซึ่งเป็นเรือพระที่นั่งที่ต่อใหม่ในรัชกาลปัจจุบันนี้นะครับคุณสุนทรีอัตสุขจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณกราบเรียนท่านผู้ชมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับโครงการสร้างเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 เป็นการสร้างเรือพระที่นั่งลำใหม่ทดแทนเรือพระที่นั่งลำเดิมเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเนื่องในมหามงคลวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติเป็นปีที่ 50 ค่ะ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 นับเป็นเรือพระราชพิธีลำแรกนะคะที่สร้างในรัชกาลปัจจุบันค่ะมีโขนเรือเป็นรูปนารายณ์ทรงสุบรรณอันเป็นมงคลนามตามประวัติมีฐานะเป็นเรือพระที่นั่งรองทอดบัลลังก์กัญญาเทียบเท่าเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชและเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ค่ะ การสร้างเรือลำใหม่นี้ได้ใช้ต้นแบบเดิมที่เป็นฝีมือช่างยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นในรัชกาลที่ 3 และรัชกาลที่ 4 ซึ่งตัวเรือได้ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะคะคงเหลือแต่โขนหัวเรือประกอบด้วยพญาสุบรรณพญาครุฑและก็พระนารายณ์ค่ะนอกจากจะเป็นการรักษามรดกศิลปะวัฒนธรรมไทยและการอนุรักษ์ฝีมือช่างยุครัตนโกสินทร์ไว้มิให้สูญหายแล้วยังสามารถใช้เรือลำนี้เข้าร่วมในกระบวนเรือพระราชพิธี ทำให้กระบวนเรือมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 ที่สร้างขึ้นใหม่นี้มีขนาดเท่าลำเดิมนะคะ ตัวเรือกว้าง 3.20 เมตรยาว 44.30 เมตรค่ะกินน้ำลึก 1.10 เมตรน้ำหนัก 20 ตันฝีพายเรือลำเดิม 65 นายนะคะแต่ว่าเรือพระที่นั่งลำใหม่นี้ใช้ฝีพายเพียง 50 นายค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นภาพบันทึกเหตุการณ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงวางกระดูกงูเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 นะครับเมื่อวันที่ 5 กันยายนพุทธศักราช 2537 และเมื่อเรือลำนี้ได้สร้างเสร็จบริบูรณ์นะครับก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในพิธีปล่อยเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 ลงน้ำเมื่อวันที่ 5 เมษายนพุทธศักราช 2539 นะครับนี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อประมาณ 2 ปีล่วงมาแล้วครับคือเมื่อปี 2537 เดือนกันยายนนะครับพิธีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระดำเนินไปทรงวางกระดูกงูเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ เรือพระที่นั่งลำนี้ดังที่คุณสุนทรีอัตสุขได้กราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านไปแล้วแหละนะครับว่าเป็นเรือพระที่นั่งที่สร้างตามรูปแบบเรือราชพิธีซึ่งได้เคยมีมาแล้วตั้งแต่ครั้งกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นของเรา โดยที่ในรัชกาลที่ 3 นั้นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเรือพระที่นั่งขึ้นลำหนึ่งนะครับมีโขนเรือหรือว่าศีรษะเรือนั้นเป็นรูปพระยาครุฑซึ่งเป็นสัตว์เทพพาหนะของพระนารายณ์เป็นเจ้าซึ่งเรานิยมนับถือกันว่าสมเด็จพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเรานั้นเป็นพระผู้เป็นเจ้าอวตารจากสวงสวรรค์ลงมาปราบยุคเข็นในโลกมนุษย์ ในรัชกาลต่อมาคือรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเทวรูปพระนารายณ์ เพื่อวางซ้อนลงไปบนรูปพระยาสุบรรณรูปพระยาครุฑที่โขนเรือมงคลสุบรรณซึ่งเป็นชื่อเดิมนะครับพร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อเรือมงคลสุบรรณนั้นเสียใหม่ว่าเรือนารายณ์ทรงสุบรรณ และเรือลำนี้ก็ได้รับราชการต่อเนื่องมาเป็นเวลาช้านานครับจนกระทั่งภายหลังเกิดความชำรุดทรุดโทรมลงตามกาลเวลาแล้วก็ทางกรมศิลปากรได้เก็บรักษาไว้แต่เพียงโขนเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณในครั้งนี้ที่เป็นปีมหามงคลเฉลิมฉลองวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองศรีราชสมบัติครบ50 ปี กรมศิลปากรกองทัพเรือและหน่วยงานอีกหลายหน่วยครับได้ร่วมใจกันสร้างเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณลำใหม่ขึ้นและได้นำความกราบบังคมทูลขอพระราชทานนามสำหรับเรือพระที่นั่งลำใหม่ที่สร้างนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขนานนามว่าเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่9นะครับและครั้งนี้ในวันนี้นะครับเป็นโอกาสแรกที่จะได้ ใช้เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณนี้เป็นเรือพระที่นั่งทรงในกระบวนเสด็จพยุหยาตราทางชลมารคขณะนี้เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณฝีพาย50 คนนะครับก็เทียบอยู่ที่ฉนวนน้ำหน้าบริเวณท่าวาสุกรีเรียบร้อยแล้วนะครับภายใน บัลลังก์กัญญาซึ่งอยู่เบื้องกลางของเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณนั้นก็ทอดพระราชอาสน์ที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางด้านซ้ายนั้นเป็นพานพระศรีหรือพานขันหมากนะครับ ซึ่งเป็นงานฝีมือช่างครั้งรัชกาลพระบาทสมเด็จพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นงานย่อมุมไม้12นะครับวัสดุนั้นทำด้วยทองคำจำหลักลายแล้วก็ลงยาเป็นที่ไปส่วนที่เห็นอยู่เบื้องหน้าพานพระศรีสำรับนั้นนะครับก็คือพระสุพรรณสีหรือว่ากระโถนเล็กเป็นเครื่องบรมราชอิสริยราชูประโภคสร้างขึ้นในรัชกาลที่1เช่นเดียวกันนะครับส่วนทางด้านขวา นั้นนะครับฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นพระมณฑปรัตนกรันคือที่สำหรับบรรจุน้ำเสวยนะครับเป็นงานช่างฝีมือรัชกาลพระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเช่นเดียวกันอันนี้คือการตั้งแต่งภายในบัลลังก์กัญญาเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณซึ่งวันนี้จัดเป็นเรือพระที่นั่งทรงนะครับในวันนี้คงจะมีเรือพระที่นั่งหลายลำด้วยกันนะครับถ้าหากว่าพวกเราคุ้นเคยกับภาพเรือกระบวนในอดีตการคงจะทราบนะครับว่ามีเรือพระที่นั่ง ที่เราคุ้นหูคุ้นตากันหลายลำเป็นต้นเรืออนันตนาคราชเรืออเนกชาติภุชงค์หรือเรือสุพรรณหงส์วันนี้มีการจัดเรือเหล่านี้เข้าร่วมกระบวนอย่างไรครับคุณเบญจพรจะเรียนให้ทราบครับ